เอาละครับผมใครที่มี แว่นแบบนี้นะครับผมของคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับผม มันยังใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันมัวมันหมองไม่อยากไปตัดใหม่ให้เสียตังค์นะครับผมวันนี้ผมมีวิธีแก้นะครับผมทำให้ดูกลับมาเหมือนใหม่นะครับ สว่างชัดเจ๋วเหมือนเดิม อุปกรณ์ก็มีแค่อันนี้ครับวัสลีนครับผมเนี่ย เอาวัสลีนเนี่ยไปทานะครับ แล้วก็ใช้ ผ้าที่ไม่มีขนเนี่ยขัดครับผม เราจะทาครับ เนี่ยทาเลย จากนั้นเอาผ้า ถูครับ อ่ะเทียบให้ดูครับผม มันจะ ใสขึ้นนะครับผม แต่ถามว่าทำไมไม่ใสปิ้งเลย เพราะว่าไอตัวแว่นเนี่ย มันเป็นพลาสติกนะครับผม น่าจะพลาสติกเพราะว่าพ่อผมซื้อมาที่ตลาด อันละ100อ่ะ สายตายาวแบบเนี้ยอันละ100อ่ะเนี่ยแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยผมว่าถ้าขัดเนี่ย ถ้ามันมองแบบเนี้ยมันจะใสปิ้งเลยเพราะว่าอันนี้ซื้อที่ สั่งตัดที่ร้านแว่นครับผมมันคนละเกรดกันเนาะ เนี่ยแต่สำหรับใครที่เป็นแว่นแบบสายตาแว่นตามร้านเนี่ย ถ้าเกิดมันหมองใช้เป็นหลายปีแล้วมันหมองจะตัดใหม่ลองใช้วิธีนี้ดูครับก็ได้ผลเนี่ยดูดิ อันนี้ขัด อันนี้ขัด อันนี้ไม่ได้ขัด นี่ฮะเดี๋ยวจะขัดให้ดูทั้งสองฝั่งเลย เรียบร้อยครับผมนี่คือสภาพที่ขัดได้ครับผมนี่ฮะ ผมว่าโอเคอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่